เจ็บช่วยป่วยให้ตายจ่ายสบายคืน อายุยืนลูกหลานรัก นี่แหละค่ะคือความสำคัญของการมีประกันชีวิตนะคะพี่เออยากมาพูดถึงการวางแผนทางการเงินด้วยการประกันชีวิต ส่วนตัวนะคะก็มองว่าการประกันชีวิตเป็นการวางแผนการเงินที่ดีที่สุดและใช้เงินน้อยที่สุด ทุกท่านคะสิ่งที่พวกเราต้องเจอทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนต้องเจอก็คือความตาย แต่ถ้าความตายมาก่อนเวลาอันสมควรแล้วมาเกิดกับคนที่มีภาระมีค่าใช้จ่ายมีคนที่จะต้องดูแลข้างหลัง เขาจะทำยังไงนะคะถ้าคนคนนี้ยังมีงวดบ้านงวดรถนะคะยังมีคนต้องดูแลทั้งลูกทั้งคุณพ่อคุณแม่ เขามีประกันที่มากพอแล้วเกิดอายุสั้นเกินไป ประกันชีวิตจะสามารถช่วยให้เขาวางแผนอนาคตให้กับคนที่อยู่ข้างหลังได้ ให้เขาอยู่ต่อได้ในระยะหนึ่งเพื่อที่เขาจะตั้งหลักได้ค่ะ ส่วนสำหรับคนที่อายุยืนยาวเกินไปนะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้การแพทย์ทันสมัยมากนะคะเป็นมะเร็งก็หายได้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าอายุยืนเกินไปประกันชีวิตก็จะช่วยวางแผนการเงินค่ะ ให้เป็นเงินเก็บออมไว้ใช้ในอนาคต ประกันชีวิตดีขนาดนี้ทำไมจะไม่มีกันล่ะคะ สนใจเป็นตัวแทนหรือสนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้วยการประกันของกรุงไทยแอกซ่าติดต่อพี่เอ๋ได้เลยนะคะยินดีค่ะ